สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
พาแหลก
พาแหลก ก็วันอังคารนะ
ครับ
เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
วันนี้มาพร้อมกับฝนตกนะนี่ฝนตกผมเจอฝนมาจากผมวันนี้ไปพัทยามา
ครับ ครับ
นะตกมาจากนู่น
ตลอดทางเลยครับ
ไม่ตลอดทางมาแค่เข้าเขตกรุงเทพถึงสุวรรณภูมิ
ตกเลย
พ
เนี่ยั
ทยาไม่ตกเลย
พัทยาไม่ตกฮะอาจารย์ไม่มีอะไรแถวพัทยาเพราะไม่ใช่เขตเพาะปลูก
อืม อ๋อใช่กรุงเทพนี่ใช่ไหม
อ้าวกรุงเทพนี่ไงพระสุเมรุไง
อ่าใช่
ท้องทุ่งพระสุเมรุใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหม ก็ต้องปลูกข้าวปลูกอะไรเงี้ยแต่นี้น่าสงสาร
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เป็นทุ่งแหละ เขตอะไรแล้วอะไรนะแล้ว The King อ่ะ
Land of the King ไอ้พวกนี้ผม ครับ
ตอนนี้สน
คุรับ
กก็ใหญ่เลยอาจารย์ที่แถวๆที่สนามหลวงนะ
อืม
ครับ
ของเขาก็ตอนนี้เขา รู้สึกเขาจะไม่ค่อย ไอ้เรื่องสงครามหน้ากากเนี่ยอาจารย์
อืม
มันชักจะไม่เป็นเรื่องราวแล้ว
ครับ
ระหว่างไอ้พวกล้มเจ้ากับพวกลิงหลอกเจ้า
ระหว่าง
ตอนนี้ปะทะกันเองแล้ว
ถือเจ้าคนละเจ้ารู้
เนี่ย ไม่รู้มันไอ้คนฝั่งหนึ่งล้มฝั่งหนึ่งหลอก
นะ
ครับ
ก็ตรงนี้ผมไม่เข้าใจว่าไงฮะทำไม อาจารย์ทฤษฎีการ ทำกิจกรรมทางการเมืองเนี่ย การใส่หน้ากากนี่เคยมีประวัติอย่างนี้มาก่อนไหมอาจารย์
ไม่มีฮะ
ไม่เคยมีใช่ไหม
ไม่มีครับ
เพราะลำพังไอ้เรื่องของการทำกิจกรรมนี่ แสดงความจริงใจอย่างเดียวนี่ยังไม่พอเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่พอ
แต่นี้ถ้าเกิดใส่หน้ากากเนี่ยมัน
ก็ไม่กล้าสู้หน้าไง
ใช่ไหม
เพราะไม่กล้าสู้หน้าเพราะมันโกหกเข้ามานานละ
นะ
ไม่รู้จะขุดอะไรมาละก็เลยต้องใส่หน้ากากโกหกต่อไปใช่ไหมฮะ
นะแล้วก็ผลจากการที่เมื่อวันอาทิตย์ที่เขาไปชุมนุมกันเนี่ย
ครับ นะ
ต่างคนต่างไปแล้วก็กลุ่มหน้ากากขาวเนี่ยฮึดสู้ไงไปที่เวิลด์เทรดอ่ะปรากฏว่าคนเหลืออยู่ก็ยัง <laughs> ประมาณ100 กว่าคน
อืม
จากเดิมที่เขาคิดว่าเขามี1,000 2,000ไง
ครับ
พอมีปัญหาเรื่องทะเลาะกันหน้ากากลิงหน้ากากอะไรแล้วถือกล่องบริจาคไอ้ปัญหามากที่สุดคือไอ้กล่องบริจาคอาจารย์
อืม
อืม
นะกล่องบริจาคจะมีคนไปยืนที่
ถือเอาไว้
ไอ้อะไรนะสกายวอล์ก
ครับ
แล้วก็ที่หน้าเวิลด์เทรดถือกล่อง
ครับ
บริจาคเพื่อช่วยเหลือหน้ากากขาวอะไรทำนองเนี้ยฮะ
อืม
อืม
แล้วผลมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ไม่ทราบว่าขอทีมงานเอาข้าวของร้านน้ำมันหน่อยได้ไหมฮะ
เอ๊ะ รวยขนาดนั้นแล้วงบประมาณมากขนาดนั้นยังต้องบริจาคเหรอ ฮะ
อาซิมาซอเยอะแยะ นะคลิปหน้าตอนนี้ฮะอันนี้แคนนิวแคนไทยเนี่ย
อ๋อ ครับ
แคนไทยเขาก็มาเดี๋ยวบอกเนี่ย ก็กลายเป็นเรื่องที่ว่ากลายมาออกมาด่าคือต้องบอกนิดนะฮะอาจารย์ผมเกริ่นนะคำว่าแคนไทยที่ใช้ว่านิวแคนไทยเนี่ย ในแคนไทยนี้อายุไม่ใช่น้อยนะฮะ
อืม
60-70 ปีแล้วก็เป็นแกนนำ ที่อยู่ในซีกฝ่ายของโซเชียลมีเดีย
อ๋
มาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะออกไปเนี่ยก็ไปอยู่หลังเวทีพันธมิตรบ้างหลังเวทีของพรรคประชาธิปัตย์บ้าง
อืม อืม
แต่หลักๆเขาเนี่ยเขาคือคนที่โปรประชาธิปัตย์มาโดยตรง
อ๋อ
นะครับ แล้วเสร็จแล้วนี่อยู่ๆนี่ตอนนี้เขาออกมาเนี่ยเขาถือว่าเขาเป็นหนึ่งนะหรือที่เรียกว่าเป็นศาสดา
ครับ
นะเป็นปรมาจารย์ นะมีเมียของกรจติกาวันนี้เนี่ยก็เรียกปรมาจารย์เจไดนั่นก็อีกคนหนึ่งถือว่าถ้าเขาโพสต์ออกมาเนี่ย
ครับ
คนที่เป็นสาวกเขาจะต้องฟัง แล้วก็ต้องทำตามลักษณะอย่างนี้นะฮะกรณีอย่างนี้เนี่ยแคนไทยเนี่ยนะฮะแคนไทยเมืองเมื่อก่อนนี้เขาใช้แคนไทยเมือง
อืม ครับ
เขาออกมาด่าชัยวัฒน์อย่างเนี้ยหมานอนตามป้ายรถเมล์นี่นะฮะ มันถ้าจะบอกว่า ตอนเนี้ยกลุ่มพันธมิตรสายประชาธิปัตย์
ครับ
กำลังทะเลาะกับกลุ่มพันธมิตรสายสันติอโศกอีกก็ย่อมได้จ้ะ
อื ม
เขาเคยทะเลาะกับกลุ่มพันธมิตรสายของสนธิลิ้มมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แยกกันเรียบร้อยแล้วเรื่องกรณีของ ที่ติดคุก
อ่า
ชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้ละ
ราตรีกับใครอ่ะ
ราตรีกับวีระสมความคิดนะฮะ
มาวีระครับ
กรณีตรงนั้นถือว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ได้
ดูแลเลยคือหลอกเขาไปติดคุกเราพูดง่ายๆ
หลอกเข้าไปติดคุกนะฮะแล้วพอมาคราวนี้กรณีของม็อบหน้ากาก
ครับ ครับ
เขาเคยได้รับการสนับสนุนจาก กลุ่มสนามหลวงเข้าไปเพิ่มจำนวนนะที่ยืนเข้าแถวกลุ่มทปทรอ
อ่า ครับ ครับ
นะยืนเข้าแถวแล้วใส่หน้ากาก
อืม
นะฮะ แล้วพอเสร็จไปมาเนี่ย พอมาเป็นหน้ากากหนุมาน
ครับ
จากนายบวรยศสินธรนี่บอกโอเคในเมื่อฉันไม่ร่วมกับประชาธิปัตย์ก็ได้หน้ากากขาวไม่ใส่ก็ได้ใส่หน้ากากหนุมาน
ครับ
ก็เลยเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาจริงๆถ้าจะโทษจริงๆเนี่ยแคนไทยเมืองโคตรผิด ต้องไปโทษบวรยศสินธรจ้ะ
อืม
นะฮะชัยวัฒน์สินสุวงศ์นี่ ไม่รู้ไม่เรื่องเลย แค่เคลียร์กับกาดไอ้ทปทรอที่โน่นนะค่าเหล้านี่
ยัง ไม่เลิก
<laughs> เคลียร์ไม่ลง
ยังไม่จบเลยใช่ไหม
นะอาจารย์คิดว่าเรื่องนี้จะไปต่อไหมเนี่ยถ้าวิเคราะห์ทางการเมืองครับ
เรื่องนี้นะ
ครับ
วิเคราะห์หมดก็คือว่า สถานการณ์มาถึงวันนี้ พรรคประชาธิปัตย์ต้องการก็คือว่าจะต้อง กำจัดรัฐบาลให้ได้ จะต้องน็อกรัฐบาล
ครับ
มันสถานการณ์มันมาถึงจุดนี้แล้วจะปล่อยไปไม่ได้อีกแล้ว แต่มันมีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขเดียวที่ว่าล็อกรัฐบาลนี้ไม่ลงอ่ะ เงื่อนไขเดียวคือกองทัพ
อืม
ครับผม
คือถ้ากองทัพ ยังยืนอยู่กับรัฐบาลถึงจะยืนอยู่ไม่แนบแน่นก็แล้วแต่
ครับ
เขายังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าการทำรัฐประหารหรือว่าใช้ไม่ว่าเหียบรัฐประหารเหียบแบบตุลาการหรือพิวัตร
อืม องค์กรอิสระ
หรือ ใช่หรือใช้กำลังทหารนะ
ฮะ
ผลสุดท้ายมันต้องใช้ทหารทั้งนั้นนะครับ
อืมครับ
เช่น กรณีล้มคุณสมัครกว่าจะล้มได้นะ พลเอกอนุพงศ์บอกว่าทหารยืนข้างประชาชน
อ่า
ทหารเป็นกลางเสียลม พอมาสมัยคุณสมชาย คุณอนุพงศ์เรียกร้องเองให้คุณสมชายลาออกเห็นไหม ตุลาการพิวัตรตำมันเลย แต่ตอนนี้ทำไมศาลรัฐธรรมนูญยังไม่กล้าตัดสินล่ะครับ เพราะว่ายังไม่ได้รับการรับรองจากกองทัพ
อืม
ตัดสินไปดิ
ครับ
เจ๊งอะ
ครับ
ม็อบเสื้อแดงมาแล้วใครรับผิดชอบ มันต้องได้รับฉันทานุมัติจากกองทัพก่อน
อ๋อ
ตรงนี้จึงบีบบังคับให้ประชาปัตย์จะต้องเดินเกมนี้
ครับ
เดินเกมตอกลิ่มทำอย่างไรก็ได้ให้กองทัพกับรัฐบาลแตกกัน
อืมครับ
ให้กองทัพแล้วการทำให้กองทัพแตกนี่ไม่ยากหรอกครับ เพราะกองทัพนั้นมีภารกิจสองประการ หนึ่งดูแลด้านความมั่นคง สองดูแลด้าน สถาบัน ความจงรักภักดี กองทัพเป็นผู้ตัดสินความมั่นคงของชาติเมื่อไรชาติมั่นคงหรือไม่มั่นคงกองทัพตัดสินเอง ถ้าไม่มั่นคงกองทัพก็ออกมาปฏิบัติการ เช่นเดียวกัน ถ้ามีความเกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ยกองทัพไม่ได้ตัดสินเองแต่มีคนบอกว่ากองทัพต้องปฏิบัติภารกิจนี้ก็คือได้แก่บรรดาองคมนตรี
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ว่า ใครจะได้รับประกันว่าเป็นคนจงรักภักดีหรือไม่นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติ เชื่อผมตรงนี้นะครับสมมติว่าใครก็ตามปฏิบัติเต็มที่เลยอ่ะ เขาบอกนี่เสแสร้ง
ครับ
ไม่จริง มันมีคณะกรรมการที่คอยรับรองว่า ถ้าไปจากสายประชาปัตย์จริง แต่คนอื่นทำจะ ทำให้ตายเหมือนแม้แต่เนวินก็ยังไม่ได้รับนะ
ไม่ได้อืม
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่ตัวเรานะมันมีคณะกรรมการตัดสินที่ว่าตัดสินได้ว่าใครจริงหรือไม่จริง เพราะฉะนั้น ความจริงก็ตัดสิน ไม่ตรงความจริงก็เยอะแยะ ใช่ไหมฮะ
ใช่
อยู่ว่าพวกคนของใครก็ตัดสินว่า เขาไม่เหมือนคนอย่างไงคนที่ตายไปเอกยุทธ์นั้นได้รับการตัดสินนั่นน่ะเห็นไหม
ครับ ว่าเป็นคนดี
ว่าเป็นคนดีว่าเป็นคน คือพอเรื่องอย่างนี้กองทัพทำหน้าที่สองประการนี้
ครับ
เขาแสดงว่ากองทัพไม่ใช่กองทัพในระบอบประชาธิปไตยนะ
อืม
เป็นกองทัพอยู่เหนืออำนาจประชาชนนะครับอยู่เหนืออำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะมันกองทัพมันทำหน้าที่โน้นไม่ได้ทำหน้าที่ปกป้องประชาธิปไตยไม่ทำที่ปกป้องประชาชนมันไม่มีในภารกิจนี้ มันทำหน้าที่ด้านความมั่นคง กับเรื่องกระแส
ครับ
ในการ ของความจงรักภักดีสองอย่างนี้ทำอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้กองทัพแตกกับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมันต้องเล่นสองประเด็นนี้ แต่เมื่อไรก็ตามยังจับสองประเด็นนี้มาเล่นไม่ได้กองทัพก็ไม่แตกกับรัฐบาล
อืม
อืม
ก็ถือว่าปัจจุบันก็ยังดีอยู่
คือมันไม่มีปัญหาความมั่นคงไม่มีปัญหาเรื่องทหารมันพยายามจุดประเด็นนี้ก็จุดไม่ติด
อืม
ครับ
เพราะรัฐบาลก็จงรักภักดีอ่ะ
ครับ
ครับ
ไม่มีอะไรอ่ะมันก็ คือจุดไม่ได้อ่ะพอจุดไม่ได้ก็มาเกมสุดท้ายว่าตัวเองก็ต้องเข้าคุก
อืม อ่ะใช่
ใช่
ใช่ไหมต้องเข้าคุกแล้ว
นี่เรื่องใหญ่
อืม
จะต้องเข้าคุกแล้วจะต้องเข้าคุกต้องทำอย่างไรให้ทหารออกมาการันตีว่าทหารจะวางตัวเป็นกลาง
อืม
เหมือนกับเคยที่ผ่านมาคือเป็นตัวทหารเป็นกลางก็ทหารปฏิบัติหน้าที่ตามที่สองภารกิจสองอย่างนั้นนะ
อืม อืม
ก็จบแล้ว
ครับ
ทหารบอกว่าทหารยืนเคียงข้างประชาชนนี่ก็จบแล้ว
อืม
ไอ้ม็อบของเขาก็ออกได้แล้ว
อืม
แต่ม็อบของเขานะ จะออกเมื่อไรเนี่ยนอกจากรอทหารแล้วรอกองทัพ
ลองเงิน
เขา เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเราพูดเนี่ย ทำไมล่ะ
ครับ
เขาจึงไล่สุวัจน์ออกไป
อืม
ชัยวัฒน์สินธุวงศ์
ไม่ใช่ว่าอืมอืม
ใช่พระสิริวัลครับ
เพราะว่า ม็อบของชัยวัฒน์สินธุวงศ์เป็นก้างขวางคอ
อื
อืม
ม
ขวางตรงไหนรู้ไหม
ยังไงฮะอาจารย์
กองพันโรงเกลือเนี่ยสร้างความระแวงให้กับชนชั้นกลางสมองกลวงกรุงเทพ
อ
อืม
ื ม
ไม่กล้า
ครับผมอ่า
เห็นไหม
ครับ
อืม
ไม่อยากร่วมด้วย
ครับ
อืม
ไม่กล้าไม่อยากร่วมด้วยและพยายามให้ออกไป
อืมอืม
ครับ
คือเนี่ยที่พยายามไล่เนี่ยที่มาว่าหมานอนข้างถนน
ให้หมาอ่า
คือคุณไปเลย
อืม
เรารวบรวมคนของเราเองประชาปัตย์คิดอย่างนั้น
อืม
อืมครับผม
คิดอย่างนั้นไม่ต้องพึ่งแล้วกับพวกนี้
ครับ
ไม่ต้องพึ่งก็ไม่รวมไปถึงพวกสันติอโศกพวกอะไร
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเพราะว่าเขามาเคลื่อนไหวเองในกรุงเทพนี่เทพเทือกอะไรต่ออะไรก็ไม่เดินสายที่อื่นนะเนี่ย
เขาเชื่อละ
อืมเชื่อ
เขาทำ
เชื่อว่า
ตัว
ในกรุงเทพอย่างเดียว
ทำได้อืม
เข้าใจไหม
อืมครับ
เขาถือว่าเขาเคลื่อนได้แล้วไอ้นั้นไปอยู่น้ำหลวงแล้ว ไม่ใช่อยู่อย่างเดียวนะนอกจากชนชั้นกลางของประชาปัตย์ไม่ไว้วางใจแล้วพวกนั้นชิงกันนำอีก
ครับ อืม
อืม
ก่อกวนอีก
อ่า
ไม่ปฏิบัติตามอีก
อืม
โอ้ชักนำในการต่อสู้ซึ่งมันประชาปัตย์ไม่สามารถควบคุมได้
ครับ
ตรงนี้จึงเกิดความที่ว่าจริงการนำ
อืม
ความจริงอ่ะไม่ต้องจริงหรอกประชาปัตย์มันนำอยู่แล้วเพราะพวกนั้นมันน้อยกว่า
อืมใช่ ครับ
อืม
เนี่ย พวกนั้นเราต้องถอยไป และประชาปัตย์จะยึดสนามหลวง
ครับ
อ้าว
ม็อบ แต่ว่าม็อบประชาปัตย์มันก็แบบไปไปมามาไม่ยืดยาวหรอก
ครับ
จนว่าทหารเปิดทางแล้วมันก็ชุมนุมเสียวันสุดท้ายก็เล่น
อืมก็จุดกระแสรอ
อืม
คือเป็นอย่างนี้คือว่าสมมุติว่า ทหารโอเคแล้วเขาก็ใช้องค์กรอิสระ
อืมครับ
องค์กรอิสระเล่นเลยไอ้นั้นเดินหน้านะ เครื่องจักรไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเดินหน้านะ
ครับ
ตอนนี้ ชี้ขาดเลย ถ้าทหารไม่โอเคมันไม่ตัดสินหรอก
อืมไม่ตัดสิน
<laughs> อยู่อย่างนั้นนะ
ครับ
อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งอย่างนั้นว่า
ครับใช่
หลอกไปวันวันหนึ่งอะ
อืม
ครบวันนี้ก็อ๋อยืดไปอีกครบวันนั้นก็ยืดไปอีก
ยืด
ครับ
เห็นไหมแม้แต่เรื่องอภิสิทธิ์ก็ยืดเห็นไหม
อืม
ไม่กล้า เกรงทั้งขึ้นทั้งสองฝ่ายเกรง
อืม
แต่ถ้ามีออกมาชัดเจนว่า ทหารการันตีแล้ว